วันนี้เก็บมะเขือพวง แล้วก็มะเขือ อันนี้อ่อนๆ มีมะเขือขื่นด้วยนะ สุกเหลืองอร่ามเลย อันนี้ได้เต็มตะกร้า อันนี้ อันนี้มันแก่แล้วมั้งยังไงไม่รู้กินไม่เป็น เลยไม่รู้ว่ามันแก่หรือมันอ่อน แต่มะเขือพร้าวได้เยอะมาก เต็มตะกร้าใหญ่เลย ดกมาก ดกแบบใหญ่มก ดูดิ ใหญ่เวอร์วัง อลังการงานสร้าง ดาวเรืองรอบนี้ก็ดอกใหญ่มากนะคะ เนี่ย เดี๋ยวจะไปถวายค่ะแม่โซนนะ โอ้ ดอกใหญ่ งามงาม งามก็งามว่า บอน มีกับเขาบ้าง ไม่ต้องเอาแพง อันนี้ไป ไปอยู่แดดแล้วน้องสงสัยไม่ชอบแดดมาก ใบแตกเลย นะคะ วันนี้ก็มีแค่นี้ อันนี้เดี๋ยวจะไปทอดไข่กินมื้อนี้แหละ มีน้ำพริกอยู่ มีน้ำพริกมะเขือเทศอยู่ อร่อยเหาะ เยอะมาก มะเขือยาวได้เต็มกระป๋อง นี่ขนาดให้เขามาเก็บไปรอบแล้วนะ